สวัสดีครับแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับจะมาทดสอบไอ้ รถขุดร่องให้ดูครับตัวนี้ ขุดร่องวางท่อประปาวางท่อแป๊บนะครับ นี่เลยสวยๆเลยตามสวนตามอะไรเป็นโฟวิวนะครับขับ4นะเครื่องยนต์เป็นมิตซูบิชิน13แรง สวยๆเลยเครื่องสวยมากสภาพ เนี่ยให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ลงลึกได้เป็นเมตรนะ นี่ลงลึกได้เป็นเมตรเลยครับ ให้ดูระบบกันก่อนนะครับ นี่เป็นแบบเกลียวปั่นเข้าไป ยางก็โอเคพอใช้ได้เป็นสายพานนะครับสายพานฉุดจับเครื่อง ตัวนี้จะ ดันสายพานตึงดันสายพาน ตัวหางตะขาบทำงานนะครับส่วนตัวนี้ จะสายพานเครื่องการเดินหน้าถอยหลังนะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้จะเดินหน้าถอยหลังอ้าวส่วนตัวนี้ปรับขึ้นปรับลง นี่ครับปรับขึ้นปรับลงของหาง ลงได้ลึกเป็นเมตร ตัวนี้กำซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ติดเครื่องให้ดูครับ ที่ติดเครื่องก็ปิดโช้ค ก็สตาร์ทเลย ลืมเปิดสวิตช์ ครับนิ่มๆเลยเครื่องอันนี้เครื่องแบบไม่ต้องแรงมากนะครับแค่นี้เร่งเครื่อง นี่จะเบาเอาเบาๆก่อน ทดสอบให้ดูก่อน อันนี้หางตะขาบ หางตะขาบทำงานนะครับ เราจะลงดินลึกขนาดไหนก็แล้วแต่เราเลย เดินเบาสักหน่อย นะครับ อันนี้เกียร์มีเดินหน้ากับถอยหลัง นี่เดินหน้า นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปโดนรถตัดหญ้า อันนี้ถอยหลังถอยหลังก็จะมีช้ามีไวนะครับ นี่ครับถอยหลัง อันนี้จะเป็นไว วิ่งตูดเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น slow ครับมี low มี high นะครับ ตัวนี้เป็นถอยหลังช้าครับนี่ ไปเองนะครับเวลาเราทำงานเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับเป็นช้ามันจะทดนะครับทดเกียร์ เวลาก็ขุดเวลาขุดนะครับต้องถอยหลังอย่างนี้นะแล้วก็หางตะขาบลงพื้นไปเลยพอดีอันนี้เป็นพื้นปูนนะครับเลยไม่ได้ทดสอบให้ดู กำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับกำแล้วก็เลี้ยว ครับพวกนี้จะเลี้ยวช้าๆนะครับจะไม่เลี้ยวไวนะครับเลี้ยวช้าๆ โอเคท่านใดสนใจครับ0851087093ครับสำหรับเจ้า13แรง เลยแจ๋วเลยครับ13แรง